ทานส้มตำก่อนนะคะ ทุกคน
ผู้ที่มาออกโรงทาน
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ทำอาหารหวานคาวพระธาตุเลี้ยงบุญนะครับ
พี่นวล พี่นวลพี่นวลมาทางนี้
ก็ขออนุญาตพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ยายนวลไม่เห็น
จงดลบันดาลประทานพร
พี่นวล พี่นวล
ให้ พ่อแม่พี่น้องที่พร้อมใจกันมาออกโรงทานมาทำบุญที่วัดท่าแคของเรา
กินส้มตำไหมกินส้มตำไหมคะ ถ่ายทอดสดนะพี่นวล ถ่ายทอดสดลง YouTube นะ คนรู้จักและคนในหมู่บ้านหมดเลยนะทุกคน
ที่มาออกโรงทานก็ดี
พี่พิมพ์ก็บอกขอภาพนิ่งๆค่ะโอเคส้มตำใช่ไหมส้มตำนะ
บุญก็ดี นะครับก็ขอส่งบุญให้ทุกท่าน
โอเค
ประสบความสุขความเจริญ จะปูด้วยจะปูวัตถุความไทยสิ่งอย่างเรื่องของพระสุขครั้งปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังประสงค์ทุกประการนะใครที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์
นี่ก็เป็นยายของเรานะคะยายเหรียญนะคะ
ใครที่จนก็ขอให้ร่ำรวย
นี่บรรยากาศนี่ก็ตำส้ม
ใครที่ป่วยก็ขอให้หายป่วยทุกท่านทุกคน เงินไหลนองทองไหลมาบุญรักษาทรัพย์คุ้มครอง
ตอนนี้เราอยู่ในโรงทานนะคะ ทุกคนอยู่ในโรงยายเล็กมาไหมอ่ะพี่นวล
ให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง อย่าได้เจ็บอย่าได้จน
ยายเล็กไม่ได้มาเหรอมาไม่ไหว สงสารแกเนาะ
เรื่อง
นั่งรถ อ๋อไม่ให้แกนั่งรถเข็นมาก็ได้เนาะจริงอ่ะ
ขอความ
ค่ะ นี่มะนาวใส่ไปนะคะ
สาธุการงานให้ก้าวหน้าการค้าให้ร่ำรวยกำไรก้าวหน้าในราชการ
ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยนะ ขอถ่ายหน่อยผู้ช่วยนะคะนี่นี่คนตำของเรานะคะครกแตกนะคะ น้องๆยืนแซวนะคะตำครกแตกนะคะ ตำครกแตกนะคะทุกคน นี่ใส่ไปเต็มครกเลยนะคะ ใส่ไปเต็มครกเลย ใส่ไปเต็มครกเลยนะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะหากท่านใดมีธุระก็ตามสบายนะคะ
โอ้ย
ทำไม่ไหวนะคะสากเล็กไปหน่อย สากเล็กไปหน่อย เทแล้วนะเทแล้วนะเดี๋ยว น้อง เอาเทแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ โอ้โหเต็มถาดเลย เต็มถาดเลยนะคะ
ก่อนเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะ
นี่ทุกคน แซ่บอีหลีนะคะ
999 บาทนะครับก็สามารถ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ นี่ก็ กาแฟโบราณนะคะนี่กาแฟโบราณ
ค่ะกาแฟค่ะ
นี่นะคะ
โอเลี้ยงได้ใส่นมแล้วก็เป็นกาแฟ
ค่ะนี่ค่ะเจ้าของโรงทานนะคะ สวยนะคะทุกคนยิ้มหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทางโน้นนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ลูกอย่าลืมกูนะลูก
นี่คณะกลองยาวของเราอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ ทุกคนยังไม่มีการตั้งกระบวนกฐินนะคะ จะแห่น่าจะแห่ช่วงบ่ายนะคะ ไม่แน่ใจ กาแฟก็รับเป็นกฐิน นี่ก็มีอันนี้ด้วยนะทุกคน <laughs> ที่เขาเต้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะคะ บรรยากาศโรงทานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ ที่เขามาทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพผ้าไตรนะคะ
ครับในนามคณะกรรมวัดท่าแคก็ขอต้อนรับนะครับ คณะศรัทธาสายบุญที่มาจากทุกทั่วสารทิศนะครับท่านใดที่ ยังไม่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับถือละ999 บาท
ถ่ายได้ไหม
นะครับ
ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายลง YouTube ได้ไหม ได้นะ ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนฝรั่งก็มานะคะ <laughs> ฝรั่งก็มานะคะ YouTube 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 ขอบคุณนะคะนี่ฝรั่งนะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น่ารักนะคะ น่ารักมากๆขอบคุณค่ะ Thank you <laughs> very much <laughs> ลง YouTube อ่ะลง YouTube ช่องกาแฟพาเที่ยวพาชมกาแฟเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พาเที่ยวพาชม ขอบคุณค่ะ
ใครหยิบถังแก๊สของแม่ค้าขายขนมครกไปนะครับ วันนี้ก็ออกโรงทาน
เผื่อพี่พิมพ์ด้วยส้มตำพี่พิมพ์มาเลยยังทันนะคะ
ถังแก๊สนะครับ เอามาไว้ที่เดิมด้วยนะครับเอาไว้ที่เดิมด้วยน่าจะมีผู้ปรารถนาดียกเก็บไว้ให้นะครับตอนนี้แม่ค้าขายขนมครกมา